อย่างนี้แหละ เพื่อนๆไป เที่ยวไหนมากันครับ มาออกกำลังกายกันครับ เพื่อให้สุขภาพดีเนาะอยากอยู่อยากอยู่กับลูกกับหลานให้นานๆ เพื่อนทุกคนจงมีแต่ความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ไป อย่างนี้แหละ ออกกำลังกายนะเพื่อนๆออกกำลังกายก็มาเดินมา วิ่งจ๊อกจ๊อก มาวิ่งกัน ที่ทำแล้วมันไม่เบื่อหน่ายอ่ะ ก็มีทางเดียวคือออกกำลังกาย มีเพื่อนฝูงมากมายหลายตา มาพบปะกันเนาะพูดคุยกันเพื่อนทุกคนจงมีแต่ความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ไป ทำแล้วมันไม่เบื่อหน่ายอ่ะ ก็มีทางเดียวคือออกกำลังกาย มีเพื่อนฝูงมากมายหลายตา มาพบปะกันเนาะพูดคุยกัน แก่ขึ้นอีกปีหนึ่ง ก็ปีนี้เป็นปีมังกรทองเขาเรียกว่าปีมังกรทองเนาะ ขอให้ทุกคนปีพศใหม่แล้วเราต้องทำตัว ให้ดีขึ้นกว่ากว่าเดิมเนาะให้ดีขึ้นกว่าเดิม แต่อยู่ได้อีกกี่ปีก็ไม่รู้ ต้องออกกำลังกายแล้วเพื่อนๆออกกำลังกายก็มาเดินมา วิ่งจ๊อกจ๊อก มาวิ่งกัน วันนี้ก็วิ่งได้ห้ากิโลกว่า เป็นห้ากิโลแรกของปีนี้ จ๊อกจ๊อกเหตุประมาณเจ็ด เหตุเจ็ดก็ พอเสร็จแหละภายในสี่สิบนาที ถ้า ออกกำลังกายแล้วก็มายืดเหยียด เดิน แล้วก็มายืดเหยียด สี่สิบถึงสี่สิบห้านาทีก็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 ถือว่าดีแล้ว ก็ถ้าวิ่งจ๊อกจ๊อกก็สี่สิบห้านาทีอ่ะห้าโลได้ห้าโลได้ มาออกกำลังกายกันนะครับเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพดี ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เนาะ ที่ทำแล้วมันไม่เบื่อหน่ายอ่ะ ก็มีทางเดียวคือออกกำลังกาย มีเพื่อนฝูงมากมายหลายตา มาพบปะกันเนาะพูดคุยกันกาย ต้องฟิตร่างกายตลอด ต้องการให้สุขภาพดีก็ ต้อง สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่ครับ มาออกกำลังกายกันครับ เพื่อนๆไป เที่ยวไหนมากันครับ มาออกกำลังกายกันครับ วันนี้ก็วิ่งได้ห้ากิโลกว่า เป็นห้ากิโลแรกของปีนี้ มาออกกำลังกายกันนะครับเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพดี ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เนาะ ผมก็ประมาณนี้แหละ ก็จะออกกำลังกายตอนช่วงเย็นๆ นี่ก็วิ่งเสร็จแล้ววิ่งได้ห้ากิโลกว่า เป็นห้ากิโลแรกของปีนี้ <laughs> มาออกกำลังกายกันนะครับเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพดี ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เนาะ กาย ต้องฟิตร่างกายตลอด ต้องการให้สุขภาพดีก็ ต้องกาย ต้องฟิตร่างกายตลอด ต้องการให้สุขภาพดีก็ ต้อง มาออกกำลังกายกันนะครับเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพดี ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เนาะ ผมก็ประมาณนี้แหละ ก็จะออกกำลังกายตอนช่วงเย็นๆ เพื่อให้สุขภาพดีเนาะอยากอยู่อยากอยู่กับลูกกับหลานให้นานๆ วันนี้วันที่สามเนาะวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ได้ใช้พศใหม่แล้ว ดีใจที่เพื่อนทุกคนจงมีแต่ความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีปีใหม่ครับ มาออกกำลังกายกันครับ ผมก็ประมาณนี้แหละ ก็จะออกกำลังกายตอนช่วงเย็นๆ นี่ก็วิ่งเสร็จแล้ววิ่งได้ห้ากิโลกว่า เป็นห้ากิโลแรกของปีนี้ <laughs> เราจะทำอ่ะ ไม่มีอะไรที่ ที่ยาก การวิ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากการออกกำลังกายก็ไม่ใช่เรื่องยาก กาย ต้องฟิตร่างกายตลอด ต้องการให้สุขภาพดีก็ ต้องปีพศใหม่แล้วเราต้องทำตัว ให้ดีขึ้นกว่ากว่าเดิมเนาะให้ดีขึ้นกว่าเดิม จะอยู่ได้อีกกี่ปีก็ไม่รู้ เกษียณนะเขาเรียกว่าเกษียณเนาะ สวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับ เพราะว่า เราต้องหาอะไรที่เราจะทำอ่ะ ไม่มีอะไรที่ ที่ยาก การวิ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากการออกกำลังกายก็ไม่ใช่เรื่องยาก ออกกำลังกายแล้วก็มายืดเหยียด เดิน แล้วก็มายืดเหยียด วันนี้ก็วิ่งได้ห้ากิโลกว่า เป็นห้ากิโลแรกของปีนี้ ผมก็ประมาณนี้แหละ ก็จะออกกำลังกายตอนช่วงเย็นๆ อย่างนี้แหละ วันนี้ก็วิ่งได้ห้ากิโลกว่า เป็นห้ากิโลแรกของปีนี้ เราจะทำอ่ะ ไม่มีอะไรที่ ที่ยาก การวิ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากการออกกำลังกายก็ไม่ใช่เรื่องยาก วัยเราก็วัยอุ้มหลานเลี้ยงหลานแล้วเนาะ ห้าสิบหก ห้าสิบหก จะเข้าสู่ในวัย เพื่อนๆไป เที่ยวไหนมากันครับ มาออกกำลังกายกันครับได้ อายุเพิ่มมาอีกปีหนึ่ง ปีนี้ก็ ห้าสิบหกแล้วผมห้าสิบหกแล้ว ออกกำลังกายแล้วก็มายืดเหยียด เดิน แล้วก็มายืดเหยียด จอกจอกเหตุประมาณเจ็ด เหตุเจ็ดก็ พอเสร็จแหละภายในสี่สิบนาที ถ้า อย่างนี้แหละ ออกกำลังกายแล้วก็มายืดเหยียด เดิน แล้วก็มายืดเหยียด เป็นปีพศใหม่แล้วเราต้องทำตัว ให้ดีขึ้นกว่ากว่าเดิมเนาะให้ดีขึ้นกว่าเดิม แต่อยู่ได้อีกกี่ปีก็ไม่รู้ ที่ทำแล้วมันไม่เบื่อหน่ายอ่ะ ก็มีทางเดียวคือมาออกกำลังกาย มีเพื่อนฝูงมากมายหลายตา มาพบปะกันเนาะพูดคุยกัน มีแค่นี้แหละครับ ออกกำลังกายก็มันเป็นสุขภาพดีต่อร่างกายเนาะ โอเคนะเพื่อนๆครับสวัสดีครับ แก่ขึ้นอีกปีหนึ่ง ก็ปีนี้เป็นปีมังกรทองเขาเรียกว่าปีมังกรทองเนาะ ขอให้ทุกคน เพื่อให้สุขภาพดีเนาะอยากอยู่อยากอยู่กับลูกกับหลานให้นานๆ ออกกำลังกายแล้วก็มายืดเหยียด เดิน แล้วก็มายืดเหยียด เพื่อนๆไป เที่ยวไหนมากันครับ มาออกกำลังกายกันครับเป็นปีพศใหม่แล้วเราต้องทำตัว ให้ดีขึ้นกว่ากว่าเดิมเนาะให้ดีขึ้นกว่าเดิม แต่อยู่ได้อีกกี่ปีก็ไม่รู้ กาย ต้องฟิตร่างกายตลอด ต้องการให้สุขภาพดีก็ ต้อง จอกจอกเหตุประมาณเจ็ด เหตุเจ็ดก็ พอเสร็จแหละภายในสี่สิบนาที ถ้า ออกกำลังกายแล้วก็มายืดเหยียด เดิน แล้วก็มายืดเหยียด วัยเราก็ไว้อุ้มหลานเลี้ยงหลานแล้วเนาะ ห้าสิบหก ห้าสิบหก จะเข้าสู่ในวัยสี่สิบถึงสี่สิบห้านาทีก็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 ถือว่าดีแล้ว ก็ถ้าวิ่งจ๊อกๆก็สี่สิบห้านาทีอ่ะห้าโลได้ห้าโลได้ วัยเราก็ไว้อุ้มหลานเลี้ยงหลานแล้วเนาะ ห้าสิบหก ห้าสิบหก จะเข้าสู่ในวัย เพื่อให้สุขภาพดีเนาะอยาก